สถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ ธรรมดาที่ สองห้าเก้า แล้วส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรี ปลายทางสถานีน้ำตกออกจากสถานีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี ธนบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ป้ายรถจรัญสนิทวงศ์ที่รถบางระมาดสถานีชุมทางตลิ่งชันเป็นสถานีตามลำดับค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
ส่ง FC นะครับไป กาญจนบุรีกับขบวน สองห้าเก้า แล้วก็ขอบคุณนะครับเมื่อกี้นะตั้งกล้องอยู่ก็ โผล่หน้ามาทักทายกันนะก็เลยเข้าไปคุยกันหน่อย ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเก้านะครับธนบุรีน้ำตกก็ออกจากสถานีธนบุรี ต่อไปก็จอดที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์นะฮะ ก็ขอให้ FC ทั้งสองนะครับเดินทางถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณที่มาทักทายกันนะครับผมวันนี้